I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช็อกมากด่วนลิโอเนลเมสซี่แจ้งบาร์เซโลนาขอย้ายทีมแล้ว ขอย้ายทีมสื่อดังสเปนปูดนะครับลิโอเนลเมสซี่แข้งเทพของบาร์เซโลนาแจ้งเรื่องขอย้ายทีมต่อต้นสังกัดแล้ว โดยพร้อมยกเลิกสัญญาทันที คาดว่ามีแววโยกลุยเวทีพรีเมียร์อังกฤษหงส์แดงลิเวอร์พูลสนไหม ลิโอเนลเมสซี่นะครับยอดกองหน้ากัปตันทีมบาร์เซโลนาได้แจ้งกับโจเซฟมาเรียปาโตเมสประธานสโมสรบาร์เซโลนาแล้วว่า เขาต้องการอำลาถิ่นแคมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ตามการรายงาน ที วาย ซี Sport นะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของสเปน เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นที่เชื่อกันว่าเลโอเนลเมสซี่ได้ตัดสินใจที่จะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่หลังจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่บาร์เซโลนาแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกแบบหมดสภาพสองประตูต่อแปดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม และล่าสุด ที วาย ซี Sport ระบุว่าสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย สามสิบสาม ปี ได้แจ้งประสงค์ต่อสโมสรเรียบร้อยแล้ว และต้องการที่จะเจรจาขอยกเลิกสัญญาตอนนี้เลย โดยคาดการณ์กันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีเป๊ป กูเดียล่าคุมทัพอยู่ถูกเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวไปร่วมทีม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน โดยมีอินเตอร์มิลานก็มีโอกาสนะครับ โดยเชื่อกันว่าเลโอเนลเมสซี่มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านยูโร ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทั้งนี้เมสซี่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นัด ทำได้ หกร้อยสามสิบสี่ ประตูนะครับ โดยเหตุที่บาร์เซโลนาตั้งค่าตัวเลโอเนลเมสซี่ออกมาประมาณ หกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านปอนด์นั้นนะครับสำหรับนักเตะที่มีอายุ สามสิบสาม ปี เนื่องจากว่าเลโอเนลเมสซี่ได้ออกมาบอกกับทางโรนัลด์คูมันด้วยตนเองว่าเขาต้องการย้ายทีมรับประธานสโมสรเพื่อหาความท้าทายใหม่ในอาชีพการค้าแข้ง แต่ทว่าทางสื่อไม่ได้คิดเช่นนั้น โดยสื่อคาดการณ์ว่าเมสซี่น่าจะรับไม่ได้ที่ตอนนี้ทีมมาถึงจุดที่ตกต่ำที่สุดของฤดูกาลที่ไร้แชมป์ติดมือเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรนะฮะ โอ้โห เป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะครับ ก็กลบข่าวที่เราอุ่นเครื่องเสมอกับเลสบูซัลบวกไปเลยนะฮะ ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าเลโอเนลเมสซี่จะย้ายจริงๆหรือไม่นะฮะ บรูสเตอร์ฮีโร่กู้ชีพ ลงสำรองช่วยลิเวอร์พูลบุกเจ้าซัลซ์บวกเกมอุ่นเครื่อง แชมป์พรีเมียร์ลีกเกือบย่าแล้วนะครับครึ่งแรกนนนำไปก่อนถึงสองลูก ก่อนได้เจ้าหนูริอันส์บรูสเตอร์ลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง เหมาสองประตูช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกเสมอเรดบูลซัลซ์บวกไปอย่างสนุกสุดมันสองประตูต่อสองในเกมกระชับมิตรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ โดยคู่นี้นะแข่งขันกันที่สนามเรดบูลอารีนาฟุตบอลกระชับมิตรหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเต็มอัตราศึกเยือนถิ่นซัลซ์บวร์กโดยเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปส่งสามประสานในแนวรุกอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่เริ่มต้นมาเพียงแค่สามนาทีเป็นเจ้าถิ่นขึ้นนำอย่างรวดเร็วเมื่อโจโกเมสจ่ายบอลยัดให้กับฟาบิโญหน้ากรอบเขตโทษตัวเองทำให้ถูกพลาสตันดากาใช้ความเร็ววิ่งมากดดันแย่งบอลไปได้ก่อนที่หัวหอกแซมเบียจะลากบอลเข้ายิงเปรี้ยงเดียวผ่านมืออลิซงเบเกอร์ตุงตะข่ายให้เรดบูลซัลซ์บวร์กขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นนาทีที่สิบสามนะครับทีมหงส์แดงก็ช็อกเพิ่มอีกครั้งเมื่อเบกิมเบลิซ่าขึ้นบอลมาจากทางฝั่งซ้ายของสนามก่อนที่จะเปิดเข้ากลางประตูให้กับพลาซันดากาเจ้าเก่านะฮะโฉบยิงจะจอบไม่เหลือซากโดยเป็นสองประสานช่วยกันพาสกอร์ให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กขึ้นนำลิเวอร์พูลไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะฮะจบครึ่งแรกนะครับเรดบูลซัลซ์บวร์กก็นำลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังมาสี่นาทีลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูตีไข่แตกเมื่อซาดิโอมาเน่แทงบอลทะลุช่องอย่างสวยงามให้กับโมซาลาห์หลุดเข้ายิงด้วยเท้าขวาในกรอบเขตโทษแต่เป็นคาร์ลอสมิเกลอย่างเยี่ยมออกมาได้ไวเซฟช่วยซัลซ์บวร์กได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากนั้นนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสองลิเวอร์พูลก็ได้ประตูตีไข่แตกจนได้เมื่อเจมส์มิลเนอร์เล่นชิง หนึ่งสอง กับทาคุมิมินามิโนะก่อนหลุดไปเปิดในกรอบเขตโทษให้กับเรียนสบูสเตอร์ยิงผ่านมืออเล็กซานเดอร์วาลเก้ไม่เหลือซากขยับสกอร์ให้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไล่มาหนึ่งประตูต่อสองนะฮะแต่แล้วในนาทีที่แปดสิบหงส์แดงก็ได้ประตูตีเสมอจนได้เมื่อแนวรับซัลซ์บวร์กปนบอลไม่ดีลูกกักตรงกรอบเขตโทษตัวเองและเป็นอเล็กซานเดอร์วาลเก้วิ่งออกมาเตะบอลแต่โดนเคอร์ติสโจนวิ่งมาเบียบทำให้บอลฉลับไปโดนเคอร์ติสโจนแล้วมาเข้าทางปืนของเรียนสบูสเตอร์ฉกฉวยโอกาสเก็บตกยิงบอลตุงตะข่ายอย่างยอดเยี่ยมให้ลิเวอร์พูลไล่ตีเสมอไป สองสอง ก่อนช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับทั้งสองทีมก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้หมดเวลาจึงเสมอกันไปอย่างสนุกสูสีสองประตูต่อสองนะครับโดยหลังจบเกมนะฮะเจอเก้นคล็อปก็บอกว่ากองหลังยังไม่ดีพอนะฮะช่วงนี้แล้วก็เรื่องสภาพความฟิตยังไม่พอนะครับ มีแตกเจอเก้นคล็อปเปิดเผยอาการบาดเจ็บของฟันไดในเกมอุ่นเครื่อง แฟนหงส์แดงต้องลุ้นเจอเก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลระบุอาการบาดเจ็บของเวอร์จิลฟันไดค์กองหลังคนสำคัญอาจจะไม่รุนแรงนักหลังนักเตะได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังหลังเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเวอร์จิลฟันไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งในเกมอุ่นเครื่องที่ต้นสกัดเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์ก สองสอง ที่ประเทศออสเตรียเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานาธาเนียลฟิลิปถูกส่งลงมาเล่นแทนนะครับแนวรับทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ ห้าสิบ ห้า ในเกมที่เจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กที่สนามเรดบูลอารีนาหลังจากได้รับบาดเจ็บที่มีแผลแตกบริเวณหางตาจนเลือดอาบแก้มโดยหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปยอมรับคาดหวังว่าฟันไดค์จะไม่มีการบาดเจ็บรุนแรงนักฟันไดค์ดูเหมือนได้รับบาดเจ็บรุนแรงและต้องใช้พลาสเตอร์ปิดบริเวณบาดแผลแต่มันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงหรือไม่มีปัญหาอะไรมากนักแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้มันก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แต่ก็หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรรุนแรงนายใหญ่เลือดดอยส์ระบุทิ้งท้ายทีนี้นะครับหลังจบเกมอุ่นเครื่องในแมตช์ดังกล่าวลิเวอร์พูลก็เตรียมที่จะเดินทางกลับอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมดวลกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ค่าตัวไม่แรงลิเวอร์พูลสนคว้าแข้งสารพัดประโยชน์ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวหนึ่งในแข้งฝีเท้าดีค่าตัวไม่แพงมากนักเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง รายงานนี้จากเชลติกโพสต์นะครับระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจคว้าตัวคริสโตเฟอร์อาเยอร์กองหลังทีมชาตินอร์เวย์ของกลาสโกว์เซลติกสโมสรดังในลีกสกอตแลนด์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีนี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหากำลังคนใหม่เข้ามาแทนที่เดยัน โรบเรนกองหลังมากประสบการณ์ชาวโครเอเชียที่ย้ายไปอยู่กับเซเนตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพียงไม่กี่วันหลังจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ส่งผลให้เวลานี้หงส์แดงมีเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลือกใช้งานเพียงแค่สามคนเท่านั้นประกอบไปด้วยเวอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมสและชูเอลมาติป รายงานข่าวล่าสุดระบุว่าอาเยอร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีคือหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอาเยอร์เป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลด้วยนะครับสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งกองหลังแบ็คขวาและมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งทางกลาสโกว์เชลติกได้ทำการตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะฮะ มันจบแล้วเจ้านายลิเวอร์พูลจ้างหนึ่งแข้งหมดอนาคตกับทีม หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวแจ้งแข้งรายนี้ว่าไม่เป็นที่ต้องการสำหรับทีมอีกต่อไปและสามารถย้ายทีมได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ โก ดอท คอม นะครับสื่อลูกหนังชื่อดังตีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แจ้งกับลอริส คาริอุสผู้รักษาประตูชาวเยอรมันว่าไม่ได้อยู่ในแผนการเตรียมทีมของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว คาริอุสเคยก่อความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ถึงสองหนจนทำให้หงส์แดงต้องพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด โดยก่อนหน้านี้เขาก็ถูกปล่อยให้กับเบซิตัสทีมในลีกตุรกียืมตัวไปใช้งานด้วยสัญญาสองปีและปัจจุบันเข้าแคมป์ปรีซีซั่นอยู่กับหงส์แดงที่ออสเตรียอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้ลงสนามเลยนะฮะทั้งสองนัดในเกมอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดและเรดบูลซัลซ์บวร์กล่าสุดรายงานมาว่าคาริอุสได้รับแจ้งจากสโมสรแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปแล้วและสามารถย้ายทีมในทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีมงปิลิแยนะครับทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสให้ความสนใจหนึ่งไปเฝ้าเสา สำหรับคาริอุสย้ายจากทีมไมน์ศูนย์ห้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สี่จุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ก็เป็นที่แน่ชัดนะฮะโดยไม่ได้ถูกใช้งานในสองเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเลยนะครับก็ต้องกำจัดออกนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับส่วนอนาคตของลาลิส กาลิอุสไม่รู้ว่าจะย้ายไปสู่ทีมไหนนะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับเพียงแค่ว่าเขามาซ้อมกับทีมเพื่อรักษาสุขภาพความฟิตไว้เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็รอทีมอื่นมาซื้อตัวนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับก็เป็นข่าวช็อกจริงๆนะฮะสำหรับลีโอเนลเมสซี่ที่ขอย้ายทีมจากท่านประธานสโมสรบาร์เซโลนาเลยนะครับแล้วก็มีการแฉอีกต่อไปนะครับว่าโรนัลด์ คูมันนั่นเองคือตัวการทำเมสซี่ขอชิ่งบาร์เซโลนานะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามชมกันนะครับตอนนี้ข่าวดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะสำหรับกรณีลีโอเนลเมสซี่แต่ใครล่ะครับจะมาซื้อลีโอเนลเมสซี่ไปอยู่ทีมด้วยนะครับราคาค่าตัวเนี่ยโคตรแพงเลยนะฮะและใครจะซื้อได้นะครับที่มีซื้อได้ก็มีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะที่กล้าที่จะพอทุ่มหรือเปล่า แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์อย่างสุภาพเช่นเคยนะครับโอ้โหข่าวฮอตจริงๆสำหรับวันนี้